สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำระบบนะครับ เป็นระบบลงทะเบียนเข้าร่วมงานนะครับ แล้วก็เอารายชื่อคนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมงานน่ะมาสุ่มแจกของรางวัลนะครับ ก็จะเป็นแบบ all in one เลยนะครับ หลายๆที่นะที่ผมไม่เคยเห็นมาเนี่ยเขาจะลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ลงทะเบียนผ่าน Google Form แล้วก็ไปดึงรายชื่อ Google Form เนี่ยเข้าไปที่โปรแกรมสุ่มของรางวัลอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งมันอาจจะยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนนะครับ ผมก็เลยคิดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ลงทะเบียนปุ๊บ แล้วก็เอารางวัลสุ่มรางวัลไปเลยครับ ถ้าใครสนใจเขียนโปรแกรมหรือว่าอยากซื้อระบบ หรือว่าอยากจะพูดคุยอะไรครับ หรือว่าอยากจะเรียนเขียนโปรแกรมนะครับ ก็ให้แอด Line@ ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับคราวนี้มาดูระบบเลยดีกว่านะครับ ก็อย่างแรกก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ พอล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเจอแดชบอร์ดทั่วๆไปครับ ไม่ได้มีอะไร ต่อมาเรามาสร้างกิจกรรมเลยดีกว่านะครับ ตรงเนี้ยมันก็ขึ้นว่าเฮ้ยยังไม่มีกิจกรรมอะไรเลยสักอย่างนะครับ ผมก็เลยขึ้นมาแล้วก็กดสร้างกิจกรรมใหม่นะครับผมกรอกกิจกรรมนะเข้าไปในระบบผมก็กรอกไปหมดแล้วนะครับ ก็รับลงทะเบียนกี่โมงปิดลงทะเบียนกี่โมง แล้วก็เข้าร่วมลงทะเบียนได้สูงสุดกี่คนนะครับ อันนี้ผมกรอกไป200คน แล้วกดบันทึกสร้างฟอร์มโอเคนะมันก็จะเป็นฟอร์มขึ้นมานะครับ ตรงนี้ เราสามารถใส่คำถามไปได้ครับ เช่นว่าคุณสนใจสินค้าของเราหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เขาตอบกลับมานะครับ สมมติว่าผมใส่เข้าไปนะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะสมมติว่าใส่เข้าไป คุณสนใจสินค้าของเราหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ติ๊กไปครับว่าจำเป็นต้องตอบคำถามข้อนี้ กดเพิ่มคำถามไป ก็จะมีคำถามขึ้นมาก็กดเสร็จสิ้นการสร้างฟอร์มนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมี QR code ของฟอร์มนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีลิงก์นะครับ ของฟอร์มนี้ แล้วแต่นะว่าจะใช้ลิงก์หรือว่าใช้ QR code นะฮะก็ถ้าใช้ QR code ก็แคปรูปนะครับ หรือว่าทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับ QR code นี้ก็แปะแล้วให้เขามาสแกนครับ โอเค ต่อมาเข้าร่วมกิจกรรมก็ยังไม่มีใครเข้าร่วมเข้ามานะครับ ตรงเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยก็สามารถเลือกกิจกรรมครับว่ากิจกรรมอะไรที่เราจะ export ออกมานะครับ หรือว่าจะ search กิจกรรมอะไรออกมานะครับแล้วก็ส่งออกมาเป็น Excel ได้นะครับ ต่อมาจัดของรางวัลครับสมมติว่าผมจะจัดของรางวัลนะครับ ก็กดเพิ่มรางวัลเข้าไป กิจกรรมออกบูธห้างกุ๊กไก่ครับ ชื่อรางวัลคืออะไรอะแฟลชไดรฟ์แล้วกันแฟลชไดรฟ์จำนวน1รางวัลนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ สมมติว่าผมเอา QR code นี้ใช่ไหม ตรงลิงก์เนี่ยลงทะเบียนหรือ QR code ให้คนลงทะเบียนเข้ามาสมมติว่าผมลงทะเบียนเข้ามา เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ได้ลิงก์มาใช่ไหมครับเราก็ลงทะเบียนเลยนะครับ ใส่ชื่อเบอร์โทรนะครับ แล้วก็จะมีคำถามขึ้นมาแล้วก็ ให้เราติ๊กถูกยินยอมเกี่ยวกับ PDPA อะไรประมาณนี้นะครับ ผมกรอกหมดแล้วนะครับ สมมติว่ากดลงทะเบียนไป ปุ๊บ เห็นไหมมันเคยขึ้นว่าลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะออกจากหน้านี้เลยแต่ผมไม่ออกนะผมลงทะเบียนต่อ สมมติว่าผมตั้งชื่อ B นะครับ แล้วก็ เบอร์เดิมนะครับใส่เบอร์เดิมลงไป ผมจะตอบว่าไม่สนใจ กดลงทะเบียน มันจะบอกว่าลงทะเบียนไม่ได้เพราะเบอร์ซ้ำนะครับ ก็จะมีการแบบเช็คนิดนึงนะครับสมมติว่าลงไป ไม่สนใจไม่สนใจ กดลงทะเบียน เสร็จแล้วละก็จะมี A กับ B นะลงทะเบียนไป2คนพอกลับมาที่หน้าแดชบอร์ดนะครับก็จะเห็นคนลงทะเบียน แต่หน้าแดชบอร์ดมันก็รวมๆแหละ ไปที่ผู้เข้าลงกิจกรรมเห็นไหม อันนี้มันทุกกิจกรรมนะครับก็ออกมาสมมติว่าเราเอาเฉพาะกิจกรรมออกบูธที่ห้างกุ๊กไก่มันก็จะออกช้า มันก็ออกแต่รายชื่อนะครับคนที่ลงทะเบียนที่ห้างกุ๊กไก่ไว้นะครับ ตรงนี้ก็นะครับสามารถ export ออกมาเป็น Excel ได้นะครับก็กดส่งออกไป Excel เห็นไหมครับก็จะมีไฟล์ Excel ขึ้นมา ต่อมานะครับเราก็ จัดของรางวัลเรียบร้อยแล้วใช่ไหมว่ามีแฟลชไดรฟ์1อัน สุ่มผู้โชคดีนะครับ เราก็ สามารถมาส่งผู้โชคดีจากตรงนี้ได้นะครับ1จุด หรือว่าจะมาตรงนี้ก็ได้ครับ สุ่มผู้โชคดีเวอร์ชัน2ก็คือเป็นหน้าจอใหญ่ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ไม่ต้องมาสุ่มที่หลังบ้านนะครับ เราก็กดตรงนี้ครับสุ่มผู้โชคดี เห็นไหมก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย เลือกกิจกรรมครับก็คือออกห้างบูธกุ๊กไก่ตรงนี้ เสร็จแล้วเลือกของรางวัลครับก็คือแฟลชไดรฟ์1รางวัล เห็นไหมมันก็จะมีรายชื่อผู้โชคดีตรงนี้ครับเห็นไหม ก็มี2คน A B A B A B ใช่ไหมแล้วก็กดส่งผู้โชคดีเลย ตัวนี้มันตั้งได้ครับว่าจะให้มันหมุนกี่วินาที ก็กดส่งเลยครับ ก็จะหมุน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 นะครับ เสร็จแล้วเห็นไหม ก็จะชื่อก็ขึ้นชื่อครับผู้โชคดีคือได้ที่ได้แฟลชไดรฟ์นะครับ คือคน A เบอร์นี้นะครับเห็นไหมข้างหน้าจะเป็น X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  นะครับ แล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับระบบลงทะเบียนเข้าร่วมงาน เราก็เอารายชื่อผู้ร่วมงานเนี่ยมาสุ่มของแจกรางวัลอีกทีหนึ่งนะครับ ใครสนใจตัวระบบเนี่ยก็สามารถ add Line@ ด้านล่างใต้ล่างคลิปนะครับมาพูดคุยกันได้ หรือว่าอยากให้เขียนโปรแกรมอย่างอื่นก็ พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็อยากจะเรียนเขียนโปรแกรมก็สามารถทักเข้ามาคุยได้ครับ พอมาที่หลังบ้านครับ เราก็จะเจอ ผู้โชคดีนะครับ สามารถเลือกได้ครับว่าผู้โชคดีรายวันไหน ใครนะครับ ก็ นี่แบบนี้เลย